ถ่ายให้ดู
เองอย่ามา ดูดิ ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา
เอาละเหอะ
ไม่มีเน็ต รับเน็ต
เอาอะไรดีอะ
ชีอันซึ้ง
เค้กไม่ชินเลยไม่เคยทำด้วยกันเลยอะ
ไม่เองอย่ามาแย่งของข้า
ไม่แย่งไม่แย่งไม่มีใครดูไม่มีใครดูแล้วค่ะอะไร
ตึ๊ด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  ตึ๊ด
Are you a good boy?
อย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ๊ยทำอะไรได้บ้างในอะไรเนี่ย
อืม เฮ้ยทำไมกล้องเองมันสวยอ่ะ เฮ้ยไปซื้อตามบ้าง ฮัลโหล เฮ้ย fit check วันนี้นะคะเรา fit check กันนะคะพี่ เริ่ม
เสื้อแม่กระโปรงฉันสูทแม่ ไป
เสื้อฉัน <laughs> ใช่เหรออ๋อชื่อพูดไม่ได้ด้วยว่ะ
พูดไม่ได้
เสื้อ
เห็นไหมเน็ตเป็นเหมือนกันไหม
ฉัน สร้อยเพื่อนให้แล้วก็กางเกงเกาหลีถุงเท้าไม่รู้
Come on, let's FEAT อุ้ย
อย่าร้อง ทำไมไม่หัดร้องเพลงวงตัวเองบ้างฮะ
ติดลิขสิทธิ์เขาไม่ให้ร้องในไลฟ์
ตื้อเออ <laughs> ใช่เหรอ วันนี้จะมาแข่ง ไม่พูดเสียงอะไร <laughs> เสียงอะไร
เน็ตเป็นไรอ่ะขอเน็ตก่อน
ไม่เองใช้เน็ตตัวเองเองก็นี่ไง700มันก็เหมือนกันแหละค่าของค่า800
มาแล้วมาแล้ว เน็ตมายัง
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมา
โอ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ๊ย สวัสดีทุกคน Hello
นี่ล่ะ
เฮ้ยเราแบบไม่ได้ไลฟ์มาเดือนหนึ่งอะทุกคน คิดถึงไหม
ไม่
ถูก จริง
Are you a good boy?
ไม่มีใครคิดถึงเราสินะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวก็ได้
Your lips โอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษ คือ come on let's FEAT มาก
คือของเองมันได้แล้วค่ะ สวัสดีทุกคน Hello วันนี้มา fit check อีกแล้ว อีอี
ทำไมไม่ได้ทำไมมันไม่สามารถรวมไลฟ์กันได้วะ
จริงทำไมอะมาแบบ collab
ไปไลฟ์ไปจีกันปะ
อันยอง
ไลฟ์ไปจีกันปะไลฟ์ไปจีกันปะ
อันยองอาเซล ไม่ได้ตรงไม่ได้
โอกาสพิเศษไง
เรื่องจาก
ในวันพฤหัส ในวันพฤหัสอยากไลฟ์ไอจี
ได้เหรอ
ได้ เธออย่าเพิ่งเข้าใจ
เฮ้ย
โอ๊ยขอโทษ
คือเพลงตัวเองอะ
คำอะไรเอ่ย ไม่ได้ตลกอ่ะ
คือคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเรายืนไลฟ์อยู่นะ คือเราไม่ได้นั่งไลฟ์นะเข้าใจไหม Baby can you show me how you feel ไปละ บ๊ายบา
บ้า
ยเฮ้ยอย่ามาตี
เบบี้อย่าไปจับคำมาตัดคำมา
อุ้ย
โอ้ย
อะไรของเองมันก็ได้แล้วไง
ไม่ไม่ไม่ปิดอันนี้ก่อน
ทำไมถึงไม่นั่ง
อ่ะ
โอ้
อ่ะอ่ะ
เออ
ไม่มีอะไรพูดนะทุกคน นี่ไง เอแกเอาอันนี้มาเล่นดิ
มาเล่นกีตาร์ให้ฟัง
ทำทรง
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคืนเปิดเพลงรัก โห ทะเลสีดำ
ต้องเอาไอ้นี่ปิดอุ้ยเจ็บอ่ะ
ไม่มีแสงไฟ
แล้วถ้าปิดหนูพันใจแล้วแม่โทรมา
ทำให้ฉันกลัว
เขาแบกกีตาร์กันไง
จะกลัวหรือไม่
เนี่ยเหรอเขาแบกกันไงวะ
ได้ยินเสียงเธอ เออ
เออ
กลัวอะไร เอ เอ เอ
น่ารัก
ไม่ อืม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 
คุงเป็ดรู้จักคุงเป็ดปะ เคยดูซักซีดไหม
ฮะ
เคยดูซักซีดปะ
ไม่เคยค่ะ
ดูหน่อย จริงเหรอไม่เคยดูซักซีดหรอ
ไม่รู้
ก็เพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมรู้จักปะ ไม่ต้องอ่านหรอกนะคนดีโห รู้หรือเปล่า รู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้
ซักซีดไงซักซีดหวยขั้นเทพ ซักซีดหวยขั้นเทพ
ร้องเพลงมาสักหนึ่งเพลง
สปอยมิวสิกบ็อก
หรอ
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้เลยเลย
เดี๋ยวทุกคนก็รู้เอง เรามาจะผิดหวัง
โตฉันจะเป็นสักวันของเธอ someday
เฮ้ย เราได้ เอามาร้องร้อง
สปอยมิวสิกบ็อก
ตัวมันจะเป็น
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่
คุยไม่เป็น
อยากจะไปก็ไปไม่ได้
ไป ไม่ได้ เฮ้ย
ลองดูเพลงที่ไม่ใช่
เออจริง ลองร้องเพลงของเราจริงว่าดีขึ้น ก็คือชีวิตจะดีขึ้น
ระวังหล่นนะลูกไม่หล่นหรอกเพราะหนูมีที่จุบโทรศัพท์สำหรับดารา
เพราะว่าเรามีอะไร เบื่อ
ทุกคน
ใครทุกคนอยู่กันสองคนค่ะ
ตลกอ่ะ อันนี้คือ แก๊งอะไร สมาคมผู้ปกครองแบบ เวอร์ชัน เวอร์ชันอะไร เวอร์ชัน
นี่ roommate นะคะ
เอ
นี่ roommate
อ 405
roommate เก่า
405ป่ะ ใช่
ไม่รู้404ด้วยซ้ำ
40เอาเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย405
405 I'm going back to 50405.
อาย ได้คำต้องเชื่อมกันไหม
ได้
ไม่มีอะไรทำจริงๆกันนะ
เร็ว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 เอาเร็วเร็ว
เริ่มเลย มือถือ
iPad
เฮ้ยมันก็พูดชื่อแบรนด์ไม่ได้อะสิ
แล้วมึงอะไรอ่ะ <laughs> ตะกี้เธอพูดมึง ตะกี้เธอพูดมึง
ใช่เหรอ
เออ
พูดตอนไหน
ตะกี้
ใช่เหรอไม่ใช่ เอาเหรอขอโทษค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ มือถือเฮ้ยไม่แล้วข้าพูดว่าแล้วมันไม่ข้าพูดว่าแล้วมันจะพูด ชื่อแบรนด์ไม่ได้สิ
อ๋อก็มันเหมือน มันไม่เหมือนมันอ่ะไม่เป็นไร
ทุกคนไม่ได้พูดนะพูดว่ามันด้วยซ้ำ
เอาใหม่เอาใหม่ ใครไม่ได้พูดหนูเข้าใจผิดหนูฟังผิด
<laughs> หรือพูดวะ
ไม่รู้เอาใหม่มาเร็วเร็ว
เอ้าพูดเหรอเออพูด
เต็มเต็มเนอะเอามาเหอะทำเหอะ
sorry ลำโพง
ไม่
โคโฟน
สมาคมคนให้มีไปย่าแล้วถูก
ไมโครโฟน
ไม่เอาเอาดีดีไม่
นักเรียน
challenge
ไม่ใช่เริ่มใหม่
อ๋อโอเคแล้วไหมโอเคไม่บอกละ ไม่บอกอะไรอยู่ดีไม่แล้วก็อยู่ดีมันนักเรียนเอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม
นักเรียน
คุณครู
ปากกา
ดินสอ
ยางลบ
ลิควิด ไม่ได้ยินนะ
การ
อืม
บ้าน
เอ่อ สมุด
หนังสือ อืม
โน้ตบุ๊ก
iPad
สมาร์ทโฟน
โทรศัพท์
หูฟัง
เพลง
ค่าย
BNK เอ้ย I am
โอเค IR อุ้ยขอโทษคำ
เอาใหม่ I am
I M I M ก็ Proxy เอ้ย BNK
48
BNK 48
ไม่ข้าพูด48เองพูด
เอา BNK 48แล้วก็CGM
เชียงใหม่
เชียงรายวันนี้เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
เอ๊ะ เชียงใหม่
ภาคเหนือ
ใต้
ออก
ตก เฮ้ยตกมัน work
ก็ตะวันตกเราไม่ได้สื่อว่ามันเป็นตกไง
จริงตกโอเค
ตะวันตก เครื่องบิน
อวกาศ
UFO
เอเลี่ยน
ดาวอังคาร
อุกกาบาต
ตาย
เป็น
อ๋อเออ
ตายเลย
โอกาบาตนั่นโอกาบาตโอกาบาต โศกนาฏกรรม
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 โศกอนาถ
เอาเหรอโศกนาฏกรรม
ไม่รู้
โศกนาฏกรรม เออหันมาเต็มเต็มเลยงงว่าอะไรวะ
เอออะไรนะโศกอนาฏกรรม โศกนาฏกรรม มีด
เกี่ยวกี่แต่ไม่เป็นไร อีโต้
yellow
challenge challenge
มันไม่เกี่ยวกันหรอก
เออไม่เกี่ยวกัน หก
อะไรนะมีดอิโต้
หกสาม อืม
อิโต้
อีโต้แล้วอะไรล่ะ กันโกงกันไกลพวก
เขียง
เขียง ห้องครัว
ข้าว
ดึ๊ดๆๆเป็นประธานบริษัท
ข้าว
ข้าว เส้น
ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่
ลอดช่อง
ฮะ ลอดช่องเหรอ เค้กพี่เนเน่
ฮะ
เค้กเนเน่ไงที่เขาดังๆอ่ะรู้จักปะเนี่ย
อะไร อะไรของเองเนี่ย
เค้กลอดช่องดังๆ
ก็เค้กก็คือเค้กไง
ก็เค้กลอดช่องอ่ะ เมื่อกี้เธอพูดอะไรลอดช่อง
ลอด
<laughs> เมื่อกี้พูดอะไรลอดช่อง
เค้ก
ลอดช่องก็เค้ก สรุปเค้กหรือลอดช่อง
ลอดช่อง
อ่ะลอดช่องอ่ะสมมติว่าลอดช่องอ่ะสมมติว่ากลับไปที่เดิมลอดช่องใช่ไหม
อืม
อาหารไทย
กะทิ กะทิ
กะทิเหรอ เออ เออ <laughs> กะทิใช่ไหม กล้วยผลไม้เหมือนกัน
น้ำเชื่อม
อะไร
ก็กล้วยมันก็ต้องกินกับน้ำเชื่อม
เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยกล้วยมันต้องกินกับฮันนี่ น้ำผึ้งเหรอ
ใช่เหรอถามคนนั้น
ใช่ เคยกิน
Be my green tea in the morning and my sugar
อยู่ เชื่อฉันเชื่อ ฉัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยมาถึงแล้ว
เลิกกับเขา
เฮ้ย
เป็นเพื่อน
อย่าทำอย่างนั้นโมเน่
เอาไป สั้น
อย่าทำอย่างนั้นโมเน่
ชี้เงาขึ้นมาพอดีเธอไม่เคยร้องเพลงอื่นในไลฟ์เลยเหรอ
โมเน่ เฮ้ย
ฉันร้องช่ำเลยอะ
เคยแต่ว่ามันไม่ควรนะคะทุกคน
ให้ฟัง เลิกกับเขาเราเล่น
เราร้องทีละคนไหมทีละท่อนไหมทีละคำปะ
ที่เราเออ เฮ้ยข้ามีแพ็ไม่มีด้วยซ้ำ
หนึ่งสองสาม
สองเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
มองมาที่ฉัน
ได้หนึ่งสองสาม
มา มองที่
มา ฉัน
สัก
หน่อย
ได้
ไหม
ปล่อย
ให้
ฉัน
นั้น
ได้โอ้โหน้องปล่อยให้ฉันได้เช็ด
แล้ว เออนั่นแหละปล่อยให้ฉันได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เพลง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 อะไรดีเพลงอะไร เพลงอะไร
Kiss me
ไม่เอา เพลงเพลงเพลง
เอ้า
เพลงอะไรดี
Kiss me ไง
ช่วงนี้เราร้องเพลงอะไร
เรียกกูบี เราเสียไม่ใช่
น่าเลยกูบีไม่รู้
ต้องมีอะไร
เร็วๆเพลงอะไรดีทุกคนคอมเมนต์คอมเมนต์
ต้อง
มี
อายผิด
พลาด
ตรง
ไหน
ไม่ใจ
เขา เลย
สัก
ครั้ง
ไอ
ที่
เขา
ทำ
ฉัน
นั้น
ก็
ทำ
มือเอ้ยโมเน่
ทำแต่มัน
มันไม่แบบ
ไม่เคย
จังหวะอะจังหวะอะน้อง
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเอาเพลงที่เราแบบเอาเพลงที่เราเชี่ยวชาญดิ
จริง ไม่ต้องร้องแล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว
เอาเพลงที่เราเชี่ยวชาญอันไหนลองคิดมีอ่ะหนึ่งสองสาม
เบแคนเอ้ยมันช้า
B U อ่ะหนึ่งสองสาม B เอ้ยหยุดอะไรเอาดิเร็วๆ
เบ
B U
แคน kiss
V
kiss
V
ให้
ฉัน
ฉัน
ได้
รับ
รู้
สัก
ที่
ความรู้สึก
รู้ ใน แล้ว เนี่ย ถึงเวลาก็ไม่เล่นเร็วในอะไร
หัวใจ
ใจ
ที่มี
โอ้ยเอาเหมาหัวลองหัว
ใจ
หัว ลองหัว
หัว
ใจ
ที่
มี
พออยากไว้
เธอเก็บ ช่วย
เปิด
ออก
ได้
ไหม
เย้
เธอ
เธอเหมือน
คิด ฉัน
เลย
เปล่า
ว่า
ว่า
ฉัน
เอง
จะ
คิด
คน
เดียว
สนุกไหม
เร็ว เร็ว
มาแล้ว
เพลงช้ามันไม่มันป่ะขอเพลงเร็วขอเพลง้เร็วเป็นแบบนี้ค่ะ
เอ ย
โอ้
อุ้ยแบตจะหมดแล้วบ๊ายบาย
ฉันน่ารักน่ารักได้ปะอ่ะอ่ะ
ขอได้หน่อยดิ
ฉันก็ไม่รู้
คน
คน
ไม่เองต้องอ๋อคนมันเคลื่อนเคลื่อนที่แย่ละ จะช่วยลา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 จะได้ปะอะอะ
และ
และฉันก็ไม่รู้ต้องทำไงแต่ช่วยเป็นตรงไง
ฉันก็ไม่รู้ ฉันเป็นคนที่
ก็แต่ฉันเป็นคนที่เริ่มพูดก่อนใช่เหรอโมเน่
ใช่จ้า
มันต้อง ไม่มันนี้ป่ะคน
ไม่ใช่จ้านี่จ้า
รู้ได้ไงใช่เหรอ
ใช่ใช่ช่วย100%เคยเถียงกับคุณนนท์ละ
เป็นคนจะเป็นคนที่เริ่มพูดก่อน
ก่อนได้ไหม
มันไม่น่าใช่นะ
ใช่คนบ้าอะไรเต้นอย่างนี้ตลก
อืมตลก ตลก
เอออันนี้ก็ตลก
อากาตกซี่ตะ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
ไม่จีบ
เธอนั้นเธอจะต้องไม่จีบ แต่เป็นแบบ
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
ทำไมไม่จีบ เออทำไมไม่จีบ
ไม่จีบ
ยากมากอ่ะ นี่มีท่านี้ด้วยเห็น
ถ้ามีใจทำไม ไม่จีบดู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 
Like it's magnetic
ใจ
you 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 คืนดิน เฮ้ย ปืน
ขอบคุณค่ะ
ยิงตายไหม
ไม่ตาย
<laughs> มัน
ป้อง
คือตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย
มันคือตัวอะไรอะไรน้องมันคือปืนมันไม่ใช่ตัวด้วยซ้ำมีอยู่หนึ่งคนไม่เท่อะ
เอ้ยเท่ปะเท่ปะ เธอตบหัวฉันเธอตบหัวฉัน
ตบปุ่ง
ไม่ตบก่อนนับหนึ่งสองสาม
เหนือซ้ำ โอเค
โคตรเท่อะ
โคตรเท่จริงโคตรเท่โห
เออ เออ
สุดยอดน้องๆ
เออ
เกิดมาไม่เคยเจอ
เท่อะ
อุ้ย เหมือนไฟมันจะตกลงมา
ใช่น่าจริงน่าจะพี่ ต่อขึ้นไปดิ ทุกคนเรามาพาทัวร์ห้องซ้อมร้องเพลง
แม่ แม่มาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้
ห้องซ้อมร้องเพลงของ BNK48 นะคะโอ๊ย นี่
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
ตึงตึง
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
โดเรมีฟาซอฟามีเรโด ตึงตึง
โดเรมีฟาโซ
โดเรมีฟา
โดเรมีฟาโซฟามี
เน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 
อ่า
มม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 
ตึงตึงมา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 
ตึงตึงมมมมมม มม
มามา
มมตึงตึงมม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 
มันต้องเป็นคำว่า go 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 go
Go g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 ay gay go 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 gay gay go go
go go go เฮ้ย go go go
That should be me
ต่างหูหายไปไหน
ไม่ใส่มาอันนี้ใช่
Oh really ตื้อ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 
แต่ถ่ายต่อกันปะ
ไม่เอาอ่ะ
ข้าจะถ่ายเองก็ต้องเต้นด้วยเพราะว่าบังคับ
แล้วเองจะหาทำไม ทำไมไม่จีบ
เดี๋ยวเต้นให้พี่โมก่อน
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
เดี๋ยวเต้นกันปะเดี๋ยวเต้นให้พี่โมก่อนอันหนึ่ง
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ เป็นได้แค่นี้นะ อย่าไปเขิน
แบบอะไร
งงปะ โดนสรุปก็คือ <laughs> ไลฟ์นี้โดนลบนะรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่โดน
พูดเล่นๆเฉย พูดเล่นๆเดี๋ยวมาลบจริงไม่ใช่อะไรเฮ้
สนที่จริงแล้วฉันก็
Sun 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 actually baby I want you right now ไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยัง
เห็นเรียกพี่เป็นเค้กไม่
ไอ้โมนี่ น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะ
น่ารักแบบนี้
อุ้ยน่ารักจังเลย
พี่ฮุกสอนมา เป็นของเธอนะ
ไม่ไปแล้วเหรออันนี้
พี่ฮุกสอน
อืมอืมอืม
I were good
ไม่ได้ร้องอย่าร้อง ตื้อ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 
Live
อ่ะเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Live live
เฮ้ยเต้นไม่เป็น
not just
ถ้ามีใจ
เต้นไงนะ Get set go
ทำไมไม่จีบ
อ๋อ I you อะ I you อะ
ตบกันแล้ว
เฮ้ยตบเลย
ตบอะไร
I you a good boy เหรอ
ไม่ตบ เลยเนาะ <coughs> แบตค่าจะหมดแล้วนะ
เต้นเป็น
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
สอน
Oh my god
เธอยังเต้นรู้มาได้อยู่ปะ
แบตฉันมี 15% just only 15% นะ bro มันไม่พอ เฮ้ยเต้นเก่งจังครับ
เก่งปะเก่งเหรอ
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
พอละไปยัง
แม่มาหรือยัง เมื่อนี้มีบุญ ใครหนอรักเราเท่าชี
ให้ต่อเลยทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว
ใครหนอเจอกันเดือนหน้า เจอกันเดือนหน้าจริงๆนะเพราะว่าเดือนนี้มันก็ เหลือไม่กี่วัน
จริงเหรอ
จริงเดือนนี้มัน
ติดหนุ่มอะไรอีก
เหลือแค่วันศุกร์หน้าเอง
ติดหนุ่มอะไรอีกบ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดู
คือค่าต้องสอบแซดใช่ไหม วันเสาร์หน้า
จริงเหรอสอบอีกแล้วรอบจูน สู้ๆนะทุกคน
ขอกำลังใจหน่อย ว้าว ขอกำลังใจหน่อย
ขาดอีก
ไม่มีใครให้กำลังใจฉันเลย
นี่ไงค่าให้ มาม็อกรอบเดียวอะค่ะ
ม็อกอะไรไม่ม็อกละ
ม็อกทีฟ
พี่เสียแล้วน้อง
นะ ทำไงล่ะ
พี่เสียแล้ว ไหนขอดูหน่อย
เอาเวอร์ชันนี้
ถ้ามีใจทำไม ไม่จีบ
แป๊บนึง บอกชื่อแบบ ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
ใจทำไมไม่จีบเอ้ยใช่เหรอ ไม่ข้างนี้
เอ้ยไม่จีบ
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบเออถ้ามีใจทำไมไม่จีบโอเคต่อ
ไม่จีบ ทำไมไม่จีบ ไม่จีบเออ
อ๋อนี่
ถ้าใจเธอต้อง
ไม่ต้อง
อ๋อรีบจีบ
เอ้ย
รีบจีบเออ
รีบจีบ รีบจีบ
เวลา
อุ้ยมัน
ช้ามันช้าช้าเกินไปไม่รู้หรือไงปะวะ
sure
ไม่ชัวร์
มันคนละข้างปะ อ๋อมันจะช้าเกินไป
ช้า เกินไป ไม่รู้หรือไงไม่รู้หรือไง
ไง นี่ไงโอเค
สักอย่าง
แล้วเปลี่ยนข้างเหรอ
มีใจทำไมไม่
ไม่
โอ้ยากไม่เปลี่ยนได้ปะ
ไม่
ใจทำไมไม่จีบอ่ะฟิลนี้แหละ
เปลี่ยนข้างด้วย ไม่จีบ
อ้าวสรุปข้างไหนอะ
เอามา แย่ โอ้
ไหนวะ
อีกอ่ะ อันนี้มัน opposite มันต้องอีกอันหนึ่ง
โอเค
ทำไมไม่จีบ ทำไม
ไม่ต้องก็เสียเวลา ไม่รู้หรือไงมีใจทำไมไม่จีบ อะไรวะมีใจทำไมไม่จีบ ได้ไงล่ะไม่เออ
ฉันไม่ทันเหรอ ฉันไม่
อีกทีดิ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้กี่
เธอมีใจทำไมไม่จีบ
ต้องมาลีลาจะไม่ทัน อีกรอบสุดท้ายได้เลย
ไม่ค่ะหิวข้าว เธอมีใจทำไมไม่จีบ
แม่โทรมายัง อ่ะเลย
แม่ตอนนี้แสงจะหมดเหลืออีก3เราก็มันจบแล้ว
อุ้ยขอฟิลเตอร์
เธอมีใจทำไม ไม่จีบ เธอมีใจทำไมไม่จีบ ใช่ไหม
จะหายไปก่อนค่อยว่า
ทุกคนเราจะอัด TikTok กันนะคะนี่คือเบื้องหลัง การอัด TikTok นี่เราถ้าแบตหมดทำไงอะ
ก็ตาย
12% อันนี้เทคนิคจบแล้วไป
เอาไว้เอาไว้ได้เลยได้เลยพูดจริงไม่เราเล่นละ
เทค2
เปิดแฟลชไหมไม่เปิดไป ตึ๊ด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 
เย้ จบ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน เดือนหน้า